พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ปั่นโปร้านที่ 2 ครับ ชื่อว่าร้านPuradakThailandนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนบรรทัดทองตรงข้ามสวนจุฬา100 ปีครับ ร้านเขาเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ
ครับ
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเมื่อมาอิ่มอร่อยที่ร้านเขาแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับ ทานครบ 800 บาท รับฟรี ซุปกิมจิเต้าหู้ไปเลยครับ
แบรนด์PuradakThailandครับเป็นไก่ทอดเกาหลีแบรนด์ใหม่ที่อยากจะแนะนำรสชาติไก่สูตรเฉพาะของทางแบรนด์ครับโดยทางร้านเนี่ยจะปรุงแบบ oven fry ครับอบก่อนแล้วค่อยนำไปทอดตามด้วยเคลือบซอสสูตรพิเศษของPuradakThailandครับวัตถุดิบเนี่ยส่งตรงมาจากเกาหลีเลยนะครับเมนูแรกครับมาบูโรไก่ทอดเคลือบซอสเผ็ดครับโรยด้วยผงกระเทียมเป็นเมนูที่ผสมผสานความเผ็ดร้อนอย่างลงตัวนั่นเองครับเมนูคลาสสิกไก่ทอดสูตรคลาสสิกสไตล์PuradakThailandครับด้วยขั้นตอนการอบที่อุณหภูมิ 210 องศาเซลเซียสจากนั้นครับนำไปทอดทำให้เนื้อไก่ด้านในเนี่ยมีความชุ่มแล้วก็ด้านนอกเนี่ยมีความกรอบอร่อยต้องลองให้ได้นะจ๊ะ Sweet and Spicy ครับเคลือบซอสสูตรดั้งเดิมแบบเกาหลีเลยเพิ่มความกรุบด้วยถั่วลิสงบดครับอร่อยจนแทบหยุดไม่ได้เลยจ้า chili mayonnaise ครับไก่ทอดเคลือบครีมซอส chili mayonnaise ครับเสิร์ฟมากับพริกดองจาลาเพโน่ครับตัดรสชาติด้วยการเพิ่มความเปรี้ยวเผ็ดจากพริกดองนั่นเองเข้ากับไก่ทอดแบบสุดๆเลยจ้า Black Agrio ไก่ทอดเคลือบซอส Black Agrio soy sauce รสกระเทียมสีดำสูตรลับเฉพาะของPuradakThailandเสิร์ฟกับแผ่นกระเทียมกรอบครับทานคู่กันแล้วอร่อยมากๆและยังไม่หมดเท่านี้นะฮะยังมีโรเซ่ต็อกบ็อกกีด้วยครับรวมถึงซุปกิมจิหมูก็มีนะครับ
ไปอุดหนุนกันครับ ร้านPuradakThailandครับ ตั้งอยู่ถนนบรรทัดทองตรงข้ามสวนจุฬา100 ปี โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเมื่อไปอิ่มอร่อยที่ร้านเขา แจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับ ทานอาหารครบ 800 บาท รับฟรีทันทีซุปกิมจิเต้าหู้ไปเลยครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย